สวัสดีครับ ยุคนี้อะไรอะไรมันก็เร็วไปหมดเลยนะครับ เทคโนโลยีดิจิตอลนี้เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปเยอะจริง
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างมันดูเร็วขึ้นเชื่อมต่อกันมากขึ้น
ๆ ครับ และไอ้เรื่องการเข้าถึงศาสนาแบบเดิมๆเนี่ย อย่างการไปวัดมันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนแล้วมั้งครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
อืม ใช่ค่ะ คนรุ่นใหม่เขาก็อาจจะมีวิถีชีวิตหรือความสนใจที่ต่างออกไป ก็เลยเป็นคำถามใหญ่เหมือนกันนะว่า แล้วหลักธรรมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในชีวิตคนยุคนี้ได้ยังไง
ๆ มั่นสิครับ ซึ่งวันนี้เรามีเหมือนเป็นเอกสารวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก มาคุยกันเรื่องแนวคิด ระบบนิเวศทางธรรม ที่เขาพยายามจะหาทางออกเรื่องนี้
ค่ะคำว่าระบบนิเวศทางธรรมหรือ Dhamma Ecosystem เนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเอาเทคโนโลยีมาใช้เผยแผ่ศาสนาแบบนั้นซะทีเดียวนะคะ
อ๋อ มันลึกกว่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการมองเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเลยก็ได้ค่ะ ไปสู่การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนขึ้น เกื้อกูลกันมากขึ้น ทั้งคน ทั้งชุมชน สถาบัน แล้วก็แน่นอนคือเทคโนโลยี
โห ฟังดูเป็นภาพใหญ่มาก คือทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ
คือทำให้คนเข้าถึงแก่นธรรมได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะลึกซึ้งขึ้นด้วยในวิถีที่มันเข้ากับยุคสมัยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเหมือนสภาพแวดล้อมใหม่ทั้งระบบเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อาจจะต้องขยายนิดนึงว่าเวลาเราพูดคำว่าระบบนิเวศเนี่ยอาจจะนึกถึงป่าไม้ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ นึกถึงต้นไม้ลำธาร
แต่ในที่นี้ค่ะ เราหมายถึงกรอบคิดเชิงสังคม เชิงองค์กรมากกว่า ซึ่งจริง ๆ มันได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิดทางธุรกิจ ที่เรียกว่าห่วงโซ่แห่งคุณค่า หรือ value chain
อ๋อ ที่แต่ละส่วนมันสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า
ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน แต่เราเอามาปรับใช้กับการสร้างคุณค่าทางธรรม คือมองว่ากิจกรรมต่างๆ ในระบบนิเวศนี้เนี่ย มันส่งมอบคุณค่าทางจิตใจทางปัญญา ให้กับผู้คนได้ยังไง
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เพราะเรามองเป็นระบบที่สร้างคุณค่าทำแบบนี้แล้วเนี่ย ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างมันออนไลน์มันเชื่อมกันหมดเนี่ย มันมีส่วนประกอบหรือองค์ประกอบหลัก ๆ อะไรบ้างครับ ที่เปลี่ยนไปจากเดิม
หลักๆ เลยนะคะ จากเอกสารเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใน 3 ส่วนสำคัญเลยค่ะ ส่วนแรกคือผู้มีส่วนร่วมหรือ actors
ผู้มีส่วนร่วม หมายถึงใครบ้างครับ
ก็ทั้งพระสงฆ์ฆราวาสเลยค่ะ แต่บทบาทจะเปลี่ยนไปเยอะมาก พระสงฆ์อาจจะไม่ใช่แค่ผู้เทศน์บนธรรมสารอย่างเดียวแล้ว แต่อาจจะเป็นเหมือนผู้อำนวยความสะดวก เป็นผู้สร้างเนื้อหาหรือ Content Creator บนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
อู้ น่าสนใจครับ แล้วฆราวาสล่ะครับ
ฆราวาสก็ไม่ใช่แค่ผู้รับฟังอย่างเดียวแล้วค่ะ แต่กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า prosumer
Prosumer คือยังไงนะครับ
คือเป็นทั้งผู้เสพหรือผู้รับสารธรรมะ consumer แล้วก็เป็นผู้สร้างสรรค์เนื้อหาธรรมะ producer ได้ด้วยตัวเอง อาจจะเขียนบทความทำคลิป แชร์ประสบการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เหมือนดาบสองคมหรือเปล่าครับ ด้านหนึ่งธรรมะก็กระจายเร็ว เข้าถึงง่ายดี แต่อีกด้านหนึ่งล่ะ เรื่องคุณภาพ ความถูกต้อง หรือการตีความต่างๆ นี่มันจะควบคุมกันยังไง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงส่วนที่ 2 เลย คือเรื่องของเนื้อหาหรือคอนเทนต์
ครับ เนื้อหามันต้องเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ ต้องปรับรูปแบบให้มันหลากหลายขึ้น ดึงดูดใจคนยุคนี้มากขึ้น อาจจะไม่ใช่แค่การเทศน์ยาวๆแล้ว แต่อาจจะเป็นอินโฟกราฟิกสวยๆ สรุปหลักธรรมสั้น
อ่าฮะ เห็นภาพเลยครับ
ๆ หรือเป็นพอดแคสต์ที่ฟังง่ายๆ ตอนเดินทาง แอปพลิเคชันที่ช่วยฝึกสมาธิ หรืออาจจะไปถึงขั้นใช้เทคโนโลยีอย่าง VR สร้างประสบการณ์จำลองเหมือนเราไปปฏิบัติธรรมจริง ๆ เลยก็ได้
โหยไปถึง VR เลยทีเดียว แล้วส่วนที่ 3 ล่ะครับ
ส่วนที่ 3 ก็คือช่องทางหรือ channels ค่ะ อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันขยายจากแค่ที่วัด หรือสถานปฏิบัติธรรม ไปสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลเต็มตัว
ก็พวกโซเชียลมีเดียเว็บไซต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ลูกผสมหรือ Hybrid Space เกิดขึ้นด้วย
ลูกผสมยังไงครับ
ก็คือผสมผสานออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกัน อย่างเช่น เราอาจจะฟังธรรมะออนไลน์ก่อน แล้วก็มีการนัดหมายไปปฏิบัติจริงร่วมกัน หรือเวลาเราไปวัดอาจจะมี QR code ให้สแกนเพื่อดูข้อมูลธรรมะเพิ่มเติมผ่านมือถืออะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เชื่อมสองโลกเข้าด้วยกัน
ค่ะ แล้วที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะก็คือเทคโนโลยีอย่าง AI นี้ล่ะค่ะ
AI กับศาสนา เรื่องนี้ทั้งน่าทึ่ง แต่ผมว่าก็อาจจะชวนให้ ตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะครับ มีตัวอย่างที่มันจับต้องได้ไหมครับ ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วในการนำมาใช้
มีตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างที่ญี่ปุ่นมีพระ AI ชื่อ Canon ที่วัดโคไดจิ ซึ่งสามารถตอบคำถามธรรมะเบื้องต้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
24 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าถึงคนได้ทั่วโลกด้วย หรือที่ใกล้ตัวเรามากๆ ก็คือพวกแอปพลิเคชันฝึกสมาธิบนมือถือที่มีเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็ช่วยให้คนเริ่มปฏิบัติได้ง่าย ๆ จริง ๆ นะคะ ลดอุปสรรคเรื่องเวลาสถานที่ไปได้เยอะเลย
อันนี้จริงครับ มันทำให้การเริ่มต้นมันง่ายขึ้นเยอะ แต่แน่นอนทุกอย่างมันคงมีสองด้านเสมอ ความท้าทายหรืออาจจะเป็นด้านมืดของระบบนิเวศทางธรรมะในยุคดิจิทัลแบบนี้แหละครับ มีอะไรที่น่ากังวลบ้าง
ประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงเยอะเลยก็คือเรื่องพุทธพาณิชย์ค่ะ ที่มันเหมือนจะรุกคืบเข้ามาในโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น
พุทธพาณิชย์ในโลกออนไลน์ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะมีรูปแบบของพระอินฟลูเอนเซอร์ที่บางทีเน้นสร้างความนิยมส่วนตัวมากกว่าเนื้อหาธรรมะ หรือการทำให้เรื่องบุญ การทำบุญ กลายเป็นเหมือนสินค้าที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันง่ายๆ บนแพลตฟอร์มต่างๆ
อ่า เข้าใจครับ แล้วก็คงมีเรื่องข้อมูลผิดๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปัญหาคลาสสิกเลยคือข้อมูลเท็จ การบิดเบือนคำสอนที่พออยู่ในโลกออนไลน์แล้ว มันแพร่กระจายได้เร็วมาก กว้างมาก แล้วก็ตรวจสอบได้ยากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ แล้วมันก็ยังมีคำถามที่ลึกไปกว่านั้นอีกนะคะ อย่างเรื่อง AI เนี่ย ที่ถึงแม้จะตอบคำถามได้ แต่ AI มันไม่มีจิตสำนึกจริง
ใช่ครับ มันเป็นแค่โปรแกรม
ๆ ค่ะ แล้วคำถามคือมันจะสามารถถ่ายทอดหรือสอนธรรมะ ซึ่งเป็นเรื่องของประสบการณ์ภายใน ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ เนี่ย ได้จริง ๆ หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามเชิงปรัชญาเหมือนกันนะ
น่าคิดมากครับ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลอีกที่สุดท้ายแล้วคนบางกลุ่มก็อาจจะเข้าไม่ถึงโอกาสเหล่านี้อยู่ดี ไม่ว่าจะด้วยข้อจำกัดทางเศรษฐกิจหรือทักษะก็ตาม
อืม ครบเลยทั้งเรื่องเนื้อหา คน ช่องทาง แล้วก็เทคโนโลยี
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งในตัวเองอะ paradox ของระบบนี้ ก็คือว่าไอ้กลไกที่มันสร้างจุดแข็ง เช่น การเข้าถึงง่าย การกระจายศูนย์อำนาจในการให้ข้อมูลเนี่ย
ครับ
มันกลับเป็นเหมือนดาบสองคมที่ไปเปิดช่องให้จุดอ่อนอย่างเรื่องพุทธพาณิชย์ หรือข้อมูลบิดเบือนมันระบาดได้ง่ายขึ้น รุนแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยค่ะ คือมันขยายทั้งด้านบวกและด้านลบไปพร้อม ๆ กันเลย
โห เป็นความย้อนแย้งที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ แล้วในเมื่อมันมีความท้าทายเยอะแยะแบบนี้ เราพอจะมีแนวทางรับมือหรือจัดการกับมันยังไงได้บ้างครับ
คงต้องอาศัยเรียกว่าเป็นกรอบยุทธศาสตร์ที่มองรอบด้านเลยค่ะ ต้องทำหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ตั้งแต่ระดับสถาบันเองก็อาจจะต้องปรับตัวเปิดรับแนวคิดแบบเครือข่ายมากขึ้น ไม่ใช่รวมศูนย์อำนาจแบบเดิม ๆ
ครับ
แล้วก็เรื่องสำคัญคือการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้บุคลากรทางศาสนา หรือที่ในเอกสารเขาใช้คำว่า คณะสงฆ์ดิจิทัล ดิจิทัลสังฆา
คณะสงฆ์ดิจิทัล น่าสนใจครับ
ค่ะ คือให้พระสงฆ์มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องเหมาะสม แล้วก็อาจจะต้องมีการสร้างมาตรฐานหรือประมวลจริยธรรมสำหรับการเผยแผ่ธรรมะในโลกดิจิทัลโดยเฉพาะเลย
อืม เพื่อให้มีกรอบมีแนวทางที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการส่งเสริมการรู้เท่าทันให้กับพุทธศาสนิกชนเอง ทั้งการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ว่าข้อมูลไหนจริง ไม่จริง น่าเชื่อถือไหม แล้วก็ต้องรู้เท่าทันหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงด้วย
เหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าเราต้องใช้หลักกาลามสูตรสำหรับยุคดิจิทัล
กาลามสูตร คือ
คือหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องรู้จักตรวจสอบ ต้องไตร่ตรองด้วยปัญญาของตัวเองก่อน ไม่หลงเชื่องมงายไปกับข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามาในโลกดิจิทัลค่ะ
สุดยอดเลยครับ ฟังดูแล้วระบบนิเวศทางธรรมนี่มันไม่ใช่แค่เทรนด์หรือทางเลือกใหม่ๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นวิวัฒนาการที่จำเป็นเลย เพื่อให้พุทธศาสนายังคงสื่อสารและมีความหมายกับผู้คนในโลกยุคใหม่นี้ได้
ใช่เลยค่ะ มันคือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและเพื่อดำรงซึ่งสาระสำคัญเอาไว้ แต่เป้าหมายสุดท้ายหรือความสำเร็จจริง ๆ ของระบบนิเวศนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้วัดกันที่ความล้ำหน้าของเทคโนโลยี หรือความหวือหวาของช่องทางนะคะ
แล้ววัดกันที่อะไรครับ
วัดกันที่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย มันสามารถช่วยบ่มเพาะปัญญาและกรุณาธรรมในใจของคนได้จริงหรือเปล่ามากกว่าค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายมันต้องกลับมาที่ตรงนี้
เป็นข้อสรุปที่สำคัญมากครับทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อจริง ๆ ว่าในโลกที่ธรรมะอาจจะหาได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัส ผ่านแอป หรือถาม AI ได้เลยเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า สิ่งที่เรากำลังบริโภคอยู่นั้นน่ะมันคือแก่นสาระจริง ๆ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงในตัวเองได้จริง
อืม นั่นสิคะ
ๆ หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นแค่เปลือกนอก กลายเป็นการสะสมความรู้หรือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณแบบผิวเผิน หรือที่บางทีเขาเรียกว่าวัตถุนิยมทางจิตวิญญาณ spiritual materialism อีกรูปแบบหนึ่งกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับ